สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับสาวอุดรเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวอุดรแหน่เด้อจ้า มื้อนี้สาวอุดรสิพามาเฮ็ดไก่บ้านจ้ะ ไก่เจ้าของเอง พ่อลาว แม่ลาวอยากกินต้มซดร้อนๆ จ้ะ แต่ว่าพ่อลาวอยากกินแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง สาวอุดรก็เลยจักสิเฮ็ดหยังกินดี สาวอุดรเป็นคนเฮ็ด หลกไก่ หลก ย่าง ถอนขน แผ่เครื่องในอิหยังนี่ สาวอุดรเฮ็ดเองเบิดเด้อจ้ะ เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างจ้ะ แนวกินก็เฮ็ดเอง ช่วงหว่างหนึ่งสาวอุดรบ่ได้ลงคลิปเด้อจ้ะ ญ้อนว่ามื้อนั้นไปก่นมันซอยอ้ายมื้อแรก มื้อที่สองฝนตกจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง สาวอุดรไข้แตก เป็นไข้บ่สำบายแฮง บ่มีฮอดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อที่ก่นมันใส่ขี้ตม สาวอุดรบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ฝนก็ตก ขี้ตมก็เละ โอ้ย ย่างรถเข้าไฮ่บ่ได้นะพี่น้อง ได้เอารถจอดไว้หน้าทาง แบกเอาบัดทีนี้ ดีอยู่สาวอุดรบ่ได้แบกดอก แต่ว่ามีอ้ายกับน้องไปแบกให้จ้ะ น้องที่จ้างเพิ่นไปก่นซอยนั่นล่ะ มื้อนั้นก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นมาคอมเมนต์บอกสาวอุดรว่า เวลาถ่ายคลิปอย่าเฮ็ดมันเร็ว ถ่ายเร็วๆ หลาย สาวอุดรปรับปรุงให้แล้วเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณคอมเมนต์เด้อจ้ะ อันใดติชมกันได้เด้อจ้ะ สาวอุดรพร้อมปรับปรุงอยู่จ้ะ อันนี้ก็มาเฮ็ดเครื่องในไก่จ้ะ พวกบีพวกหยังเราก็ออกจากตับเนาะจ้ะ ยามกินจั่งบ่กัดถืก เข้ามาเฮ็ดเรื่องไก่ต่อจ้ะ สาวอุดรนี่เฮ็ดเองเบิดจ้ะ ล้างตับ ล้างไต ล้างเครื่องใน ล้างไส้ ล้างพุง เฮ็ดแล้วแล้วก็มาถ่าเบิ่งกันจ้ะว่าสาวอุดรสิเฮ็ดเมนูหยังให้พ่อกับแม่กิน สองคนก็อยากสองอย่าง แต่ว่าไก่อยู่บ้านสาวอุดรนี่หลายค่ะ ถ้าสิกินก็บ่ได้อันนี้ดอก บ่ได้ซื้อจ้าไก่ ไก่บ้าน อยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะจ้ะ เฮ็ดกินง่ายๆ หากินง่ายๆ มีหยังก็กิน อันนี้ไก่มื้อใดสิกินก็ได้กินโลดดอกจ้า แต่ว่าถ้าหาคนจับบ่ได้ หาคนเอาบ่ได้ก็บ่ได้กินนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวอุดรจับไก่บ่เป็น ถ้าแม่นให้สาวอุดรจับไก่เองก็พู้นแหละ มื้อใดบุจะได้กิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวอุดรแหน่เด้อจ้า ช่องก็บ่มีหยังหลายจ้า มีแต่แนวบ้านๆ ของเฮาเนาะ สาวอุดรก็ถ่ายไปในบ้าน ถ่ายเฮ็ดวิถีเฮ็ดแนวกิน ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า สวัสดีจ้า